เด็กหญิงอายุแค่สิบขวบ กลับตั้งครรภ์โดยไม่มีใครรู้ที่มา เมื่อหมอตรวจพบความจริงในร่างเธอ เธอถึงกับทรุดลงร้องไห้ต่อหน้าเด็กคนนั้น แต่ยิ่งขุดลึกลงไป เรื่องราวยิ่งมืดมน เบื้องหลังคือคนใกล้ตัว ที่ควรเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ความเงียบของเด็กหญิงกลายเป็นระเบิดที่สะเทือนทั้งโรงพยาบาล และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย มันไม่ได้แค่ช็อกหัวใจคนดู แต่มันจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมอง ครอบครัว ไปตลอดชีวิต นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเศร้า แต่มันคือเสียงร้องขอความยุติธรรม จากเด็กคนหนึ่ง ที่ไม่มีใครเคยฟัง หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมอย่ากระพริบตา เรื่องราวนี้จะกระชากหัวใจคุณตั้งแต่วินาทีแรก และคุณจะไม่มีวันลืมเธอ เด็กหญิงวัยสิบขวบเดินเข้าห้องตรวจด้วยสายตาเลื่อนลอย ผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าหลวมโพรกเหมือนไม่ได้เลือกใส่ กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นยาในคลินิกทำให้บรรยากาศอึดอัด หมอสตรีวัยกลางคนเปิดแฟ้มช้าๆ แววตาเธอจริงจังแต่ยังมีรอยยิ้มอ่อนโยน เสียงหัวใจของหมอเต้นถี่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผลอัลตราซาวด์บนจอกระพริบ ภาพขาวดำเลือนรางปรากฏรูปร่างเล็กจิ๋ว ข้างๆมีตัวหนังสือระบุอายุครรภ์สิบสอง สัปดาห์ หมอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาปะทะกับดวงตาของเด็กหญิง ดวงตาคู่นั้นว่างเปล่าเย็นชาเกินวัย ลูกหนูใครทำแบบนี้กับหนู เสียงหมอสั่นน้ำตาเริ่มคลอเบ้า เด็กหญิงไม่ตอบเพียงหลบสายตามองลงพื้น อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง นาฬิกาบนผนังเดินเสียงดังผิดปกติ ติ๊กตอกติ๊กตอก บรรยากาศหนักอึ้งจนพยาบาลที่อยู่ข้างๆยังกลืนน้ำลายไม่ลง หมอพยายามรวบรวมสติ แม่ของหนูรู้ไหมลูก เด็กหญิงส่ายหน้าเบาๆ ริมฝีปากเม้มแน่นสั่นเล็กน้อย จากประวัติในแฟ้มไม่มีชื่อผู้ปกครอง มีเพียงกระดาษขาดขาดกับชื่อที่เขียนด้วยลายมือเด็ก น้ำ เขียนด้วยดินสอจางๆ หมอหันไปหาพยาบาล ช่วยเรียกนักสังคมสงเคราะห์มาด่วน เสียงหมอเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวแต่สั่นเครือ ทันใดนั้นเด็กหญิงเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาหลุดออกจากริมฝีปาก เขาบอกว่าถ้าหนูพูดจะไม่มีใครรอด มือของเธอกำเสื้อแน่น เสียงสั่นจนฟังแทบไม่ออก เขาอยู่ที่บ้านทุกคืน หมอนิ่งงัน เลือดในร่างเย็นเฉียบไหลย้อนกลับ ภาพในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใครกันที่เด็กคนนี้กลัวถึงเพียงนี้ พยาบาลเบิกตากว้างหันไปมองหมอ ดวงตาทั้งสองคู่สื่อสารกันโดยไม่ต้องพูด เด็กหญิงตัวเล็กเหมือนจะหายไปในเสื้อผ้า แต่คำพูดของเธอยังคงดังก้องในหัวของหมอ เขาบอกว่ามันคือความลับของครอบครัว เสียงจากภายนอกเริ่มเข้ามา เสียงรถเข็นเสียงเด็กหัวเราะ แต่ในห้องนั้นทุกอย่างยังเงียบ หมอหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก ภาพใบหน้าเล็กๆกับเสียงแผ่วเบานั้น ยิ่งทำให้ใจปวดร้าว ไฟในห้องตรวจเริ่มกระพริบ เหมือนบรรยากาศเองยังรู้สึกถึงความผิดปกติ เงาสะท้อนในกระจกเผยให้เห็นรอยฟกช้ำจางๆบนแขนของเด็ก หมอเดินไปหยุดตรงหน้าเธอ ย่อตัวลงให้อยู่ระดับสายตา ลูกต้องปลอดภัยก่อน เธอพยักหน้าเบาๆน้ำตาหยดแรกไหลออกมาช้าๆตามด้วยอีกหลายหยดที่ไหลเงียบๆไม่มีเสียง แต่ก่อนที่หมอจะลุกขึ้น เสียงประตูคลินิกก็เปิดออกอย่างแรง เสียงฝีเท้าหนักๆเดินตรงเข้ามา เด็กหญิงสะดุ้งตัวแข็งทื่อ สีหน้าเธอเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นตื่นตระหนกทันที หมอหันไปมองต้นเสียง ชายร่างใหญ่ในเสื้อยืดซีเซียวยืนอยู่หน้าประตู ดวงตาเขาแดงก่ำ จ้องตรงมาที่เด็กหญิง เด็กหญิงหลบสายตามือล้วงกระเป๋าเสื้อ หยิบอะไรบางอย่างออกมา มันเป็นจี้รูปดาวเล็กๆมีรอยเลือดเก่าแห้งติดอยู่ เธอกระซิบเบาๆเขาคือคนให้จี้นี้กับหนู หมอก้าวไปขวางหน้าทันที เสียงในห้องเงียบลงอีกครั้ง ความจริงค่อยๆคลี่ออก แต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่า หมอยืนขวางกลางห้อง เสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในหู มือทั้งสองข้างเย็นเฉียบเหงื่อไหลซึมหลังต้นคอ เด็กหญิงกอดจี้รูปดาวแน่น มือเธอสั่นเล็กน้อย แววตานั้นไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่มันคือความรู้สึกถูกกดขี่จนแทบไม่เหลือความเป็นคน ชายคนนั้นยิ้ม แต่ไม่ใช่รอยยิ้มของความสุข มันคือรอยยิ้มที่มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เยือกเย็นหยาบกร้านและน่าขนลุก หมอครับเด็กนี่เป็นหลานผม น้ำเสียงเขาแหบต่ำแฝงด้วยการบีบบังคับ แม่มันฝากผมดูแลระหว่างที่ทำงานต่างจังหวัด หมอไม่ตอบ แต่สายตายังคงจ้องเขม็ง มือข้างหนึ่งขยับไปที่กระเป๋าเสื้อกาว ปลายนิ้วแตะโทรศัพท์มือถือ หนูโอเคไหมลูก หมอถามเด็กหญิงโดยไม่ละสายตาจากชายคนนั้น เสียงนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความระแวง เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ แต่แววตานั้นฟ้องว่าไม่ใช่ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว บรรยากาศในห้องตึงเครียดจนแทบหายใจไม่ออก กลิ่นเหงื่อของเขาแรงขึ้นผสมกับกลิ่นบุหรี่ที่ซึมติดเสื้อผ้า หมอขยับเท้าเล็กน้อย ขวางทางระหว่างเขากับเด็กหญิง พยาบาลยืนนิ่งอยู่ด้านหลัง มือกำแน่นแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ผมมารับตัวหนูน้ำกลับบ้านครับ น้ำเสียงยังคงเรียบ แต่ดวงตาแดงก่ำเริ่มขุ่นเคือง หมอยิ้มบางๆ แต่ในใจเต้นรัว ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวทางนักสังคมสงเคราะห์จะมาตรวจสอบก่อน ชายคนนั้นชะงัก รอยยิ้มจางหายไป แทนที่ด้วยคิ้วที่ขมวดแน่น ไม่ต้องหรอกหมอแค่เรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อย หนูก็ยังเด็กไม่รู้ความดีพอ เด็กหญิงยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น มือยังคงกุมจี้ไว้แน่น ริมฝีปากเม้มสนิท หมอกดโทรศัพท์ใต้เสื้ออย่างแนบเนียน ส่งข้อความไปยังเจ้าหน้าที่ ขอให้มาทันที ตามขั้นตอนนะคะต้องมีการตรวจสอบให้ครบถ้วนก่อนส่งกลับ เสียงหมอยังคงสงบ แต่แววตาแข็งกร้าว ชายคนนั้นหัวเราะในลำคอ เสียงนั้นต่ำลึกฟังแล้วขนลุก เข้าใจแล้วครับหมอ เขาถอยหลังหนึ่งก้าว แต่สายตายังคงจับจ้องเด็กหญิงไม่วาง ผมจะรอข้างนอก เขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ แล้วหันหลังเดินออกจากห้องตรวจ ทันทีที่ประตูปิด เด็กหญิงทรุดตัวลงนั่ง น้ำตาไหลเงียบๆไม่ออกเสียง หมอนั่งลงข้างเธอ วางมือลงเบาๆบนไหล่ ลูกปลอดภัยแล้วนะ เด็กหญิงส่ายหน้า ไม่ค่ะเขาจะกลับมาอีกแน่ เธอกลืนน้ำลาย เสียงแหบ ทุกครั้งที่แม่ไม่อยู่เขาเข้ามาในห้องหนู ห้องเงียบอีกครั้ง แม้จะมีเสียงพยาบาลเดินผ่านข้างนอก แต่มันก็เหมือนโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว แม่ก็ไม่เชื่อหนู เขาบอกว่าหนูโกหกอยากให้ครอบครัวแตกแยก หมอรู้สึกเหมือนโดนเหล็กแหลมแทงกลางอก คำพูดของเด็กหญิงจิกใจจนพูดอะไรไม่ออก ตอนหนูบอกแม่ครั้งแรก แม่ตบหน้าหนู แล้วก็ขอโทษเขา พยาบาลน้ำตาไหลเงียบๆ เธอหันหน้าไปทางอื่นพยายามไม่ให้เด็กเห็น หมอพยายามไม่สั่น ลูกเชื่อหมอนะหนูจะไม่ต้องกลับไปที่นั่นอีก เด็กหญิงเงียบ เธอกำลังฟังแต่ไม่กล้าหวัง ไม่นานเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น นักสังคมสงเคราะห์หญิงเปิดประตูเข้ามา ใบหน้าจริงจังเต็มไปด้วยความเป็นห่วง เธอนั่งลงตรงหน้าเด็กหญิง แนะนำตัวอย่างอ่อนโยน หนูน้ำใช่ไหมลูกพี่ชื่อพี่ดาวนะคะ เด็กหญิงพยักหน้า เธอมองหน้าหญิงคนนั้นอยู่นาน ก่อนพูดออกมาเบาๆ เขาไม่ใช่ลุงของหนู ทั้งหมอและนักสังคมสงเคราะห์หันมาสบตากันทันที สีหน้าช็อกยิ่งกว่าครั้งแรก เขาเป็นเพื่อนของแม่ค่ะ เขามาอยู่ด้วยเมื่อปีที่แล้ว ตอนแรกเขาดีมาก ทำกับข้าวให้หนูสอนการบ้าน เสียงของเธอสั่นเครือ แต่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มแตะตัวหนู หมอรู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหายไป เหลือเพียงเสียงเด็กหญิงที่พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา แต่หนักแน่นเหมือนมีดคมกริบกรีดกลางใจ ตอนหนูเจ็บเขาก็หัวเราะ แล้วบอกว่าหนูต้องเก็บไว้เป็นความลับ นักสังคมสงเคราะห์จับมือเธอไว้ น้ำตาไหลอาบแก้ม ลูกไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะพี่สัญญา เสียงเคาะประตูอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงสองนายเดินเข้ามา สีหน้าจริงจังพร้อมรับฟัง เด็กหญิงไม่พูดอะไร แต่เธอยืนขึ้นช้าๆเดินไปหยิบกระเป๋าเก่าๆของตัวเอง ก่อนเดินออกไปพร้อมเจ้าหน้าที่ เธอหันกลับมามองหมออีกครั้ง ขอบคุณค่ะหมอ แววตานั้นยังเต็มไปด้วยบาดแผล แต่ก็มีแสงบางเบาของความหวัง เหมือนประกายไฟเล็กๆท่ามกลางความมืดสนิท หมอพยักหน้า น้ำตาไหลช้าๆหัวใจหนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เพราะเธอรู้ว่า นี่คือแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ และเธอจะไม่ยอมปล่อยให้เด็กหญิงคนนี้ ต้องเดินผ่านนรกนี้เพียงลำพัง หมอเดินกลับเข้าห้องตรวจ ร่างเธอทรุดลงบนเก้าอี้อย่างหมดแรง มือยังกุมโทรศัพท์แน่น เสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังเบาๆกลายเป็นเสียงเดียวที่หลงเหลือในห้อง เธอหลับตา แต่ภาพเด็กหญิงยังคงชัดเจน แววตาเศร้าร่างเล็กที่แบกรับมากเกินไป เธอลุกขึ้นอีกครั้ง เปิดแฟ้มประวัติของเด็กหญิงน้ำ ข้อมูลเบาบาง กระจัดกระจาย ไม่มีชื่อพ่อไม่มีเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน ทุกอย่างเหมือนถูกจัดวางมาให้เลือนหายไป หมอขีดเส้นใต้คำว่าไม่ระบุ ดวงตาเริ่มคุกรุ่นด้วยไฟแห่งความโกรธ เธอหยิบแฟ้มแผ่นหนึ่ง ส่งอีเมลไปยังฝ่ายกฎหมายโรงพยาบาล แจ้งขอเอกสารสนับสนุนการคุ้มครองเด็ก ด้านนอกห้อง ตำรวจหญิงสองนายยืนคุยกับนักสังคมสงเคราะห์ เด็กหญิงน้ำยืนอยู่ใกล้ๆ พยาบาล เธอไม่พูด แต่มองตาเจ้าหน้าที่อย่างแน่วแน่ นักสังคมสงเคราะห์หันไปถาม ลูกแน่ใจนะว่าอยากเล่าเรื่องนี้ทั้งหมดในวันนี้ เด็กหญิงพยักหน้า ถ้าหนูไม่พูดมันจะเกิดขึ้นกับน้องหนู คำว่าน้องทำให้ทุกคนชะงัก ลูกมีน้องด้วยเหรอ เด็กหญิงพยักหน้าอีกครั้ง แม่เพิ่งคลอดเมื่อต้นปี แต่ตอนนี้เขาอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลทันที น้ำเสียงเริ่มเร่งรีบขึ้น ตำรวจหญิงถามเบาๆ เขาเคยทำอะไรกับน้องหนูหรือยัง เด็กหญิงส่ายหน้า ยังค่ะแต่หนูไม่อยากให้เขาอยู่ถึงตอนที่น้องโต เธอกำมือแน่น เสียงสั่นแต่มั่นคง น้องไม่ควรผ่านสิ่งที่หนูผ่าน บรรยากาศเงียบสนิท แม้กระทั่งลมก็หยุดพัด นักสังคมสงเคราะห์จดบันทึก แต่ดวงตาเธอเริ่มแดง หมอเดินออกมาสมทบ เธอยืนอยู่ข้างเด็กหญิง เอื้อมมือไปแตะไหล่เบาๆ ลูกเก่งมาก หนูทำในสิ่งที่คนเป็นผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้ เด็กหญิงยิ้มบางๆ แต่น้ำตาก็ไหลออกมาอีก นักสังคมสงเคราะห์พยักหน้า เราจะเริ่มจากการแจ้งความละเมิดทางเพศ พร้อมยื่นเรื่องขอคุ้มครองเด็กชั่วคราวทันที ตำรวจหญิงหันไปพูดผ่านวิทยุ รหัสสองร้อยเจ็ดสิบสามเตรียมกำลังเข้าตรวจสอบที่พักตามที่เด็กให้ข้อมูล หมอหันไปมองเด็กหญิงอีกครั้ง ลูกต้องไปโรงพยาบาลใหญ่นะ หมอจะขอส่งต่อไปแผนกจิตเวชเด็กด้วย เด็กหญิงพยักหน้า แววตาไม่ต่อต้าน มีเพียงความเหนื่อยล้าจากการแบกความลับนานนับปี ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เตรียมพาเธอขึ้นรถ ชายคนนั้นยังยืนอยู่ข้างนอก เขาสูบบุหรี่ไม่สนใจสายตาใคร แต่เมื่อเห็นตำรวจเดินเข้าไป เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นทันที เดินออกห่างจากตัวอาคาร หมอสังเกตเห็น เขากำลังโทรหาใครบางคน ตำรวจชายสองนายรีบเข้าใกล้ หนึ่งในนั้นดึงโทรศัพท์จากมือชายทันที ขอความร่วมมือครับ ชายคนนั้นขัดขืน แต่ตำรวจอีกนายรวบแขนเขาไว้ เสียงปะทะดังขึ้น เด็กหญิงสะดุ้งเฮือก หมอก้าวเข้าไปกั้นสายตาเด็กหญิง ไม่ต้องมองลูกมองหมอไว้ เจ้าหน้าที่จับชายคนนั้นใส่กุญแจมือ เขาตะโกนลั่น มันโกหกมันอยากให้ครอบครัวแตกแยก เด็กหญิงน้ำหลับตาแน่น มือเธอกำจี้ดาวแน่นจนมือสั่น นักสังคมสงเคราะห์เดินเข้าไปหา ลูกไม่ใช่คนทำให้ครอบครัวแตก ความเงียบต่างหากที่ทำให้ทุกอย่างพัง เด็กหญิงพยักหน้า แต่ดวงตายังคงมีน้ำตาไหลริน ขณะที่รถตำรวจแล่นออกไป หมอเดินกลับเข้าโรงพยาบาล แต่ความรู้สึกยังติดค้างอยู่ในใจ เธอเปิดแฟ้มบันทึก เริ่มพิมพ์รายงานรายละเอียดทั้งหมด ความยาวกว่าสิบหน้า เธอเขียนไม่หยุด มือเธอสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงพิมพ์ต่อ เด็กหญิงอายุสิบปีพบตั้งครรภ์สิบสองสัปดาห์ ประวัติการถูกละเมิดต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ผู้ต้องสงสัยเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปีไม่มีสถานภาพทางกฎหมายในครอบครัว เธอเซ็นชื่อ แนบเอกสารและส่งอีเมลไปยังกรมคุ้มครองเด็ก ตกค่ำหมอกลับบ้าน แต่เธอนอนไม่หลับ เสียงของเด็กหญิง ภาพของรอยช้ำ และจี้รูปดาว มันวงเวียนในหัว ไม่จางหาย รุ่งเช้า หมอเดินทางไปยังศูนย์ฟื้นฟูจิตใจเด็ก เธอพบเด็กหญิงน้ำอีกครั้ง วันนี้เธอสวมเสื้อผ้าที่พอดีตัว มีรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า หมอนั่งลงข้างๆ รู้ไหมลูกหนูเปลี่ยนชีวิตของตัวเองแล้ว และหนูอาจเปลี่ยนชีวิตของเด็กอีกหลายคนด้วย เด็กหญิงพยักหน้า เธอยังเงียบ แต่แววตาเริ่มมีประกาย วันนี้หนูอยากวาดรูปไหม นักบำบัดถาม เธอหยิบดินสอสีขึ้นมา เธอวาดบ้าน แต่ไม่มีหลังคา เธอวาดผู้หญิงคนหนึ่ง มีแผลที่แก้ม และเด็กอีกคนกำลังยื่นมือให้ หมอมองภาพนั้น แล้วพูดเบาๆ หนูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วลูก เสียงลมพัดเบาๆ ต้นไม้ไหว แสงแดดอ่อนลอดผ่านหน้าต่าง เด็กหญิงวาดจบ แล้วเธอยื่นภาพให้หมอดู นี่คือแม่หนู และหนูกำลังให้อภัยเธอ หมอยิ้ม แม้จะมีน้ำตาคลอเบ้า แต่หัวใจก็อบอุ่น และที่มุมล่างของกระดาษ เด็กหญิงวาดดาวเล็กๆ อยู่ข้างๆเด็กอีกคน ที่ยิ้มกว้าง หมอยืนเงียบ มือยังกำภาพวาดไว้แน่น ดวงตาจ้องดาวเล็กๆที่มุมกระดาษ หัวใจเต้นแผ่ว แต่มีบางอย่างอุ่นขึ้นในอก เธอนั่งลงข้างเด็กหญิงน้ำ แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง สะท้อนกับดินสอสีบนโต๊ะ อากาศในห้องเย็นพอดี แต่หัวใจกลับร้อนรน ลูกคิดถึงน้องไหม หมอถามเสียงเบา เด็กหญิงพยักหน้า คิดถึงค่ะ อยากให้เขาได้เล่นในที่ที่ปลอดภัย หมอนิ่ง คำพูดเรียบง่ายแต่หนักแน่น หมอจะช่วย เสียงนาฬิกาบนผนังเดินไปช้าๆ ทุกวินาทีเหมือนยืดยาว ราวกับโลกกำลังหยุดหมุน เจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์เข้ามาในห้อง ถือแฟ้มเอกสารหนาเตอะ ใบหน้าเคร่งเครียด ผล ดี เอ็น เอ ออกแล้วค่ะหมอ เธอยื่นแฟ้มมาให้ หมอเปิด สายตาเล่ไปตามบรรทัดอย่างเร็ว มือสั่นเล็กน้อย คำที่เธอเห็นทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ผลการตรวจชัดเจน ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ว่าพ่อของเด็กในครรภ์คือชายคนนั้น เธอกลืนน้ำลาย รู้สึกเหมือนมีของแข็งก้อนใหญ่ในลำคอ ภาพเด็กหญิงนั่งวาดรูปยังอยู่ในสายตา แต่ตอนนี้มันชัดขึ้นชัดเกินไป ศาลอนุมัติคำสั่งคุ้มครองแล้ว นักสังคมสงเคราะห์พูดต่อ และสั่งไม่ให้แม่ของเด็กเข้าใกล้จนกว่าจะผ่านการประเมินสภาพจิตใจ หมอนิ่ง คำว่าแม่ทำให้เธอเจ็บ เจ็บแทนเด็กหญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อใจ เธอเดินไปหาเด็กน้ำอีกครั้ง ลูกหมอมีบางอย่างจะบอก เด็กหญิงเงยหน้า เธอเหมือนรู้ ศาลคุ้มครองลูกแล้ว และจะช่วยให้น้องปลอดภัยด้วย เด็กหญิงน้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอยิ้ม รอยยิ้มเล็กๆแต่ชัดเจน รอยยิ้มที่แฝงด้วยความหวัง แล้วแม่ล่ะคะ หมอชะงัก เธอไม่อยากโกหก แต่ก็ไม่อยากให้ความจริงทำลายสิ่งเล็กๆที่เพิ่งฟื้นคืนมา แม่กำลังถูกดูแล มีคนช่วยประเมินว่าแม่พร้อมไหมที่จะรักลูกอย่างที่ลูกสมควรได้รับ เด็กหญิงพยักหน้า ไม่มีคำถามต่อ เพียงเงียบอยู่แบบนั้น สายตาจ้องออกไปนอกหน้าต่าง ใบไม้ปลิวไหว แสงแดดส่องกระทบกระจก สะท้อนแสงระยิบระยับ เธอพูดขึ้นเบาๆแม่เคยบอกหนูว่าถ้ามีแสงแดดส่องเข้าห้องนอนตอนเช้าแปลว่าวันนั้นจะดี หมอเงียบ ไม่กล้าขัดความหวังนั้น วันนี้มีแดดค่ะ เด็กหญิงพูดจบ แล้วก้มวาดภาพใหม่ คราวนี้เป็นภาพทุ่งหญ้า มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยืนอยู่กลางแสง และมีเด็กอีกคนอยู่ข้างๆ จับมือกันไว้แน่น ภาพไม่มีบ้าน ไม่มีผู้ใหญ่ มีเพียงแสง และมือที่จับกันไว้ วันถัดมา หมอเดินทางไปเยี่ยมบ้านยายของเด็ก เป็นบ้านไม้เก่าๆริมทุ่งนา เสียงไก่ขันดังลั่น เด็กเล็กคนหนึ่งนั่งเล่นดินอยู่หน้าบ้าน ยายออกมาต้อนรับ ใบหน้าอิดโรย แต่เต็มไปด้วยความเมตตา ยายรู้ค่ะหมอยายก็สงสัยมานานแต่ไม่กล้าพูด เธอเช็ดน้ำตา ลูกสาวยายเหมือนคนเปลี่ยนไปหลังจากพาคนนั้นเข้าบ้าน หมอพยักหน้า วันนี้เราไม่ได้มาตำหนิใครแค่ยาย แค่อยากให้แน่ใจว่าเด็กจะปลอดภัย ยายกอดหลานเล็กไว้แน่น ยายจะไม่ให้ใครแตะต้องเขาอีกแล้ว หมอถอนหายใจ แววตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ เธอถ่ายรูปบ้าน บันทึกข้อมูล แล้วส่งเรื่องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดสรรความช่วยเหลือ เมื่อกลับถึงโรงพยาบาล หมอพบว่ามีจดหมายหนึ่งวางอยู่ที่โต๊ะเธอ เป็นกระดาษพับ เขียนด้วยลายมือเล็กๆ ถึงหมอคนเก่งของหนู ขอบคุณที่ทำให้หนูรู้ว่าหนูมีค่า หนูจะพยายามเข้มแข็ง เพื่อหนูและเพื่อคนอื่นที่เจ็บเหมือนหนู น้ำ หมอกำจดหมายไว้แน่น น้ำตาไหลเงียบๆ เสียงเครื่องช่วยหายใจจากห้องถัดไป เสียงโทรศัพท์ดังไม่ขาด เสียงร้องของทารกแรกเกิดในห้องคลอด แต่สำหรับเธอ ทุกเสียงนั้นเหมือนจางหาย เหลือเพียงประโยคสั้นๆในกระดาษแผ่นนั้น หนูมีค่า และหมอรู้ทันทีว่า เธอจะไม่หยุดช่วย ไม่ว่าจะมีกี่เคส ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความเงียบ เสียงเล็กๆของเด็กคนหนึ่ง อาจกลายเป็นเสียงที่เปลี่ยนทั้งระบบได้ เดือนผ่านไป ฤดูฝนเริ่มมาเยือน เสียงฝนตกกระทบหลังคาศูนย์ฟื้นฟู เย็นชื้นและเงียบสงบ เด็กหญิงน้ำโตขึ้นเล็กน้อย ผมยาวขึ้น สีหน้าสดใสขึ้น แต่แววตายังมีบางอย่างหลงเหลือ เศษเสี้ยวของอดีต ที่ยังไม่ลืม แต่เลือกจะอยู่กับมันอย่างสงบ วันนี้เธอเดินออกมาจากห้องปรึกษา ในมือถือภาพวาดใหม่ เป็นภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางสายฝน แต่ยิ้ม และถือร่มให้เด็กอีกคน หมอเดินเข้ามา เธอมองภาพ แล้วเงยหน้ามองเด็กหญิง ใครคือคนในรูปคะลูก เด็กหญิงยิ้ม แม่ค่ะ หมอพยักหน้า แล้วเด็กล่ะ หนูเอง หมอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดเสียงเบา ลูกให้อภัยแล้วเหรอ เด็กหญิงมองภาพ อย่างข้าแต่หนูกำลังพยายาม เสียงฟ้าร้องเบาๆดังมาจากที่ไกลๆ หมอเดินไปปิดหน้าต่าง ลมเย็นๆพัดเข้ามาก่อนกระจกปิดลง วันนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษาใช่ไหมคะหมอ หมอพยักหน้า ใช่จ้ะ ตำรวจและทนายกำลังเดินทางไป เด็กหญิงก้มหน้า เธอเงียบไปพักใหญ่ ก่อนพูดเบาๆ หนูจะไม่ไปค่ะ หนูไม่อยากเห็นหน้าเขาอีก หมอไม่ถามเพิ่ม เพียงนั่งลงข้างๆ และกุมมือเธอไว้ ลูกไม่จำเป็นต้องไปทุกที่ แค่ไม่หยุดเดินเท่านั้นพอแล้ว เด็กหญิงยิ้ม มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย ไม่ต้องใช้คำพูด ก็เข้าใจกันดี เย็นวันนั้น ข่าวจากศาลถูกส่งมายังศูนย์ ชายคนนั้นถูกตัดสินจำคุกสามสิบสอง ปี โดยไม่มีสิทธิอุทธรณ์ แม่ของเด็กยังอยู่ในกระบวนการบำบัด เธอไม่ติดต่อมา แต่ส่งจดหมายฉบับหนึ่งถึงลูกสาว ในนั้น ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงคำว่า แม่ยังรักหนูแม้แม่ไม่คู่ควร เด็กหญิงอ่าน แล้วพับจดหมายเก็บไว้ใต้หมอน ไม่เผา ไม่ฉีก แต่ก็ไม่อ่านซ้ำ หนึ่งปีต่อมา เด็กหญิงย้ายไปอยู่กับยายที่ต่างจังหวัด บ้านไม้หลังเดิม แต่ปรับปรุงใหม่ หลังคาเปลี่ยน พื้นแน่น มีห้องใหม่สำหรับเธอ บนผนัง เธอแปะภาพวาดทุกใบ ตั้งแต่วันที่เจ็บที่สุด จนถึงวันที่หัวเราะได้อีกครั้ง ใต้ภาพวาดสุดท้าย เธอเขียนด้วยลายมือตัวเอง เราไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นทำกับเรา เราเป็นสิ่งที่เราเลือกจะเป็นหลังจากนั้น และทุกเช้า เมื่อแสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง เธอจะยิ้ม ก่อนลุกขึ้น จับมือน้องชาย แล้วออกไปเล่นในทุ่งหญ้ากว้าง เสียงหัวเราะของเด็กสองคน ลอยไปพร้อมสายลม เบา แต่ชัดเจน เพราะแม้โลกจะเคยโหดร้าย แต่อ้อมแขนของความรัก จะค่อยๆ เยียวยา จนเด็กหญิงคนหนึ่ง กลายเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งที่สุดคนหนึ่งในโลก